อยู่กับผม ก็ที่ก็จะดึก <coughs> ขออภัยนะครับ ที่ผมอะไรเมื่อกี้ อันนี้คือเกม Minecraft เวอร์ชัน Java ในมือถือนะครับ มากดเข้ากัน กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ โอเค พอกดเข้ามา ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ให้ทุกคน จึบให้ทุกคน กด เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ กดมาตรงดินสอนะครับ กดดินสอ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ก็ ชุบ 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 แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ แบบนั้นก็ได้ ตั้งชื่อแบบนี้แล้วกัน กดส่งไป แต่นี่ไม่ได้ภาชีนะ นี่มันไม่ใช่ ต่อนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นเวอร์ชันนะครับ แนะนำให้เอาเป็น เวอร์ชันนี้ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับ มันเป็นเวอร์ชันที่ mod เยอะนะครับ เข้าไปเลย คลิกเข้าไปหนึ่งทีแล้ว หรือไม่ก็กดเข้าไปเลย ต่อมาก็จะเป็น แบบ ผมไม่พูดไม่ถูก แต่ให้ทุกคนนะครับกดเข้ามาที่ลิงก์มันนะ มันก็จะมีนี้แบบ ทุกคนอาจจะมีผมนะครับ หรือไม่ก็พิมพ์ตามผมเลย อันนี้ผมยังไม่รู้นะครับ ก็ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ส่วนนี้มาครับอยู่แล้วนะครับ อยู่มาครับอยู่แล้ว ยังไงผมยังไม่รู้ อันนี้ก็ปรับให้เป็นนี้ส่วนนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ กดบันทึก ไปเลย ทุกคนอย่าเพิ่งกดอันนี้มาตั้งค่าก่อนนะครับ เป็นหน้าจอนะ อยากให้เปิดไหมแนะนำให้เปิดนี้นะครับ สองอันนี้ก็ไม่ต้องเปิดนะครับ ต่อมาเป็นนิ้วแนะนำไม่ต้องเปิด อันนี้คือปุ่มเดิน ต่อ มาคือปุ่มเดิน ให้ปรับสักประมาณ ร้อยหรือไม่ก็นี้ก็ได้ แต่ผมจะปรับเป็นร้อยนะครับ ต่อมาปุ่มเมาส์ให้ปรับเป็นหกสิบเลย ความเร็ว สัก ห้าสิบนะครับ ส่วนนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะ กดออกเลย ต่อมาความ เครื่องเครื่องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมจะปรับสัก เจ็ดร้อยก็ได้ครับถ้าเครื่องใครไม่ค่อยดี หรือไม่ค่อยดีจริงๆปรับสักสี่ร้อยก็ได้นะครับสี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบซึ่งผมจะปรับประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ เครื่องผมสามารถปรับเจ็ดร้อยได้แล้วแต่ว่าจะแหลกๆได้นิดนึง อยากให้มันดีก็เอาเป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะครับ โอเค กดกลับบ้านเลย ส่วนอันนี้ ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้ วิธีนะครับ วิธี ซึ่งอันนี้ผม จะไม่ค่อยรู้ว่าไหนนะครับสามอันนี้แต่อันนี้คือลงม็อดนะครับ ซึ่งคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสอนนะครับ อ่ะ จากนั้นคน กด เข้าเลยนะครับ สองครั้งนะ หนึ่ง อ่ะมันจะเป็นแบบนี้ให้กดข้างล่างนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ พิมพ์เป็นชื่อ เองก็ได้นะครับ ผมจะพิมพ์เป็น A E นะครับ O ด้วย โอเค ก็อันนี้เลยครับ มาครับ เฮ้ย นะครับ กด ว่า นี่ครับกดนี้เลย กดสองครั้ง แล้วก็มาดูกันนะครับ ค่ะ อันโหลด เดี๋ยวตัดคลิปตอนโหลดเสร็จเลยครับนะครับระหว่างรอ ตรงนี้ครับ ผมรู้อยู่นะครับก็คือเป็นการปรับปุ่มนะครับว่าจะให้มันอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ ผมขอเป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเคนี่คือหน้าเข้าเกม นี่กดตรงนี้จะมีเมาส์นะครับ ก็เลื่อนได้นะครับนี่ แนะนำให้เอาหกสิบเพราะมันจะเหมือนในคอม ห้าสิบก็จะความเร็วเหมือนในคอมเลย นี่ อันนี้ก็เดี๋ยวไปสอนตอนเข้าเล่นนะครับ ตัดเข้าไปกันเลยครับพอเข้ามาแล้ว อันนี้ก็คือ เป็นปุ่มเป็นม็อดนะครับซึ่งเรายังไม่มี อันนี้ก็คือเข้ากับเพื่อนนะครับ ส่วนนี้ก็คือสร้างเซิร์ฟแล้วก็เป็นปรับกับเรานะครับ อันนี้ก็คือออกเกมซึ่งจะสร้างเซิร์ฟ เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะสร้าง ปุ่มนี้คนน่าจะสงสัยใช่ไหมครับ เนี่ยปุ่มพวกนี้ อ่ะค่อยกันด้วยกันมันมีแบบปิดแล้วก็เปิดอันนี้คือปิดก็ต้องต้องกดเอง แต่อันนี้คือเมาส์มันจะเหมือนในคอมมากกว่าแล้วก็กดสร้างไปเลย นี่ อันนี้คือเราต้องกดตรงนี้นะครับ เราต้องกดตรงนี้ครับ ถ้าเราจะพิมพ์ชื่อเซิร์ฟเราต้องกดอันนี้นะครับ กดเข้าไปเลย อ่ะมันก็จะมีแม่พิมพ์แล้วก็พิมพ์อันนี้ก็พิมพ์ปกติเลย อ่ะพิมพ์อะไรเราพิมพ์เป็น A S R แล้วกัน กด ถ้ากดยืนยันเนี่ยมันจะเข้าเซิร์ฟให้เลยนะครับ ซึ่งผม ลืมกดเป็น game mode ใช่ ลืมปรับเป็น game mode เดี๋ยว ออกมาปรับใหม่ก็ได้นะครับ เหมือนจาว่าเลย จาว่าชัดๆรอเข้าเกมนะครับ คลิปหน้าผมอาจจะเล่นดราก้อนบอลนะครับ ผมไม่ spoil เยอะดีกว่า ครับ กำลังเข้าแล้วก็ เข้าแล้วนะครับ นี่ครับเรื่องแรกก็จะแหลกๆหน่อยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ หายแหลกแน่นอน มี achievement ด้วยนะ มีแหลกๆอยู่ ตอนยังไม่ถ่ายคลิปนี่ลื่นอยู่นะ ลื่นโคตรๆเลยแหละ อันนี้ถ่ายคลิปด้วย นี่นี่เห็นไหมลื่นละ เริ่มลื่นละนี่ลื่นแล้ว นะครับ ต่อมา ปุ่ม สาม อาร์ ดี นะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับมุมมองนะแบบนี้ ครับปุ่มปรับมุมมอง อืม ต่อมา ปุ่มนี้คือดู วันดูพิกัดดูอะไรต่างๆเลยครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ครับวันอยู่ตรงไหนนี่ไงครับ ต่อมา ปุ่มต่อมาก็คือปุ่มพิมพ์ คำสั่งนะครับ อาจจะลองพิมพ์ก่อนสั่งก็ กดเหมือนเดิมนะครับ อย่าดูตามเมาส์ผมนะอันนี้คือกดพิมพ์คำสั่งอันนี้ก็กดพิมพ์อะไรก็ได้นะครับพิมพ์คำสั่งก็ได้อาจจะพิมพ์เป็นนี้แล้วกันเห็นไหม แล้วชื่อเราก็ตามที่เราตั้งเลยนะ เป็นอีเมลใช่ไหม ดูกัน ใช่ใช่ใช่ ต่อมาอันนี้ยังไม่รู้คืออะไร อันนี้คือปุ่มตั้งค่าครับ กด กดเข้าไป กด ปุ่มผมกดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดปิด มา ปุ่มอันนี้ที่ผมขาวๆเนี่ย คือ ปุ่ม แบบตีนะ นะครับ แป๊บหนึ่ง เริ่มค้าง โอเคหายค้างแล้วนะครับ ลองพิมพ์ก่อน นี่ หายแล้ว นี่ ปุ่มนี้ ก็คือปุ่มขุด นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเดิน เดินหน้าหันหน้าได้ด้วย มีชิมเมนด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น วาง เป็นวางของครับ ตรงนี้ก็เดินเลี้ยว เอาหลัง อันนี้คือปุ่มปิด ซึ่งไม่ค่อยจำเป็น อันนี้คือปุ่มเก็บของนะครับ นี่มีเมาส์มันก็จะดูตามเมาส์เรานะครับ อันนี้คือปุ่มหน้าเมนูนะครับ ว่าคราฟของยังไง ตัดไปตอน game mode หนึ่งเลยดีกว่า ครับ <coughs> ถ้าเราจะเป็น game mode หนึ่งเราต้อง บางเครื่องก็ไม่มีครับ ก็ต้องกดออกแล้วปัดนะครับ ของเครื่องผมมีนะครับ ก็คือทำแบบนี้ ก็กดออก ก็จะเป็นหน้านี้ แล้วก็กดตรงนี้ ก็คือออก แล้วก็ ตรงนี้ ก็คือเข้าเลย ซึ่งเดี๋ยวตัดเลยนะครับ <coughs> ก็คือ ปรับนะครับ game mode hard แล้วก็ game mode หนึ่ง นี้ยังไม่รู้นะครับ ไปกด create รอ ถ้าเสียงพัดลมเข้าคลิปก็ขอโทษนะครับ มันร้อนอ่ะ ประมาณเช้าๆอยู่เลย ประมาณหกโมงเก้านะครับ นะครับปุ่มมาใส่ของนี่ นะครับ ผมปรับเป็นเกมโหมดหนึ่งแล้ว การเลื่อนเหรอ ให้คนมากดตรงนี้ครับค้างแล้วก็กดตรงนี้ นะครับ เลื่อน แบบนี้เลยนะเราต้อง นี่ เราต้องกดข้างหน้าตรงนี้ครับแล้วก็กด นี่ เอาใหม่ คือเมาส์เราไปทางไหนแล้วมันก็จะไปทางนั้นได้นะครับ นี่ก็กดตรงนี้ครับ ตรงๆแล้วก็กดค้างตรงนี้แล้วก็ เลื่อนไปนะครับ เสกอะไรก็ได้แต่เวอร์ชันนี้มันไม่มีกดเวทล็อกนะครับ นี่ นี่ชีวิตเร่งครับ ชึบ แล้วก็ชึบ ดูหน้าดูหน้าตัวเรานะ สามารถใส่ของตรงนี้ได้นะครับ ทำไก่ใส่กอก่อน ครับ ชิป อืมจะถือดาบด้านนี้แล้วกัน ผมจะเป็นดาบคู่คิริโตะ นี่ครับ ดาบคู่คิริโตะ กดตีครับกดตีด้านนี้ก็ นี่ตีกดตรงนี้นะ ถ้าถือสองดาบเนี่ยเราจะตีแบบกดหน้าจอไม่ได้แต่ถ้าเราเอาออกเนี่ย สมมติเอาออก ออกสิวะ เฮ้ยเฮ้ย เอากรอบเพชรออกก่อน อาดาบ ชิบ อ่ะมันมีลบด้วย ลบไป แล้วกดออก นี่ครับก็จะตีปกติได้นะเอาตีไม่ได้หรอ อ๋อเวอร์ชันเก่ามันตีไม่ได้ เป็นแบบนี้นะครับดาบคู่ ครับ โล่ก็ จะเสกโล่ก่อน โล่โล่โล่อยู่ไหน อันหมวดหมู่อาวุธ แล้วก็โล่ นี่ไงโล่ มีธนูแบบนี้ด้วยเวอร์ชันเก่ายังไม่หายไป เป็นธนู เรืองแสงครับ มอนเตอร์เดินแสง นี่ เก็บไปเลย การกดยิงธนูเราจะกดค้างแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ <coughs> แบบนี้ครับ ต้องกดปุ่มนี้ ถ้าจะกันก็ต้องกดปุ่มนี้ด้วยนะครับ นี่ฟันได้ด้วย แบบนี้ กดฟันชึบชึบชึบ คูลดาวน์ไม่มีนะครับ ฟันเร็วมาก นี่ครับ อ่ะธนูเรืองแสงยังไงเหรอ เสก monster ก่อน เดี๋ยวตัดหาไข่ monster กันนะครับ ครับ วางไข่ monster เลย นี่แล้วกดยิงไป นี่ มาแสงแบบนี้ครับ กดคลิกรัวๆฟัน <laughs> มีเอฟเฟกต์ฟังด้วยชอ แบบนี้นะครับ โชโชโช ชิชิ ชิง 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 แบบนี้ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย ยูฮู อืม